เด็กคนนี้ฝันอยากโตมาเป็นนักว่ายน้ำ แต่ตอนเขาอยู่ม.3 พายุเข้าทำให้สระน้ำพัง ทิมดันแคนก็เลยเลือกมาเล่นบาสเกตบอลแทน และมาวันนี้เขากลายเป็นนักบาสที่ไม่ธรรมดาเขาดังเขาพิเศษและมีคนรักมากที่สุดในโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพล เมื่อวานนี้ผมได้เล่นเรื่องของตำนานนักบาสทิมดันเคน 19 ปี 5 แชมป์และรางวัลต่างๆอีก 65 รางวัล แต่ช็อตเด็ดที่สุดของเขาก็คือเขาเป็นนักบาสที่มีคนรักมากที่สุดในโลก วันที่เขาประกาศเลิกเล่นทีมซานแอนโตนิโอนี่จัดงานใหญ่นะครับเพื่อให้ทั้งเมืองมาสดุดีเขาแล้วก็ประกาศยกเลิกเสื้อเบอร์ 21 ครับเอาขึ้นหิ้งห้ามใครใส่อีกแล้วเพื่อให้เกียรติกับทีมนะครับแล้วก็เปิดฟลอร์ให้คนใกล้ชิดพูดสิ่งดีๆของทีมเพราะว่าตลอด 19 ปีที่ผ่านมาทีมไม่เคยโม้ว่าเขาดียังไงเพื่อนๆทนไม่ไหวต้องจัดไปเริ่มจากโทนี่พาร์เกอร์เพื่อนร่วมทีมซึ่งเล่นกับทีมมามากกว่า 15 ปีบอกว่าโอ้ทีมไม่ใช่ซุปตาร์แต่เป็นซูเปอร์ซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์คูณ 3 เขาเก่งเทพแต่เขาเล่นด้วยสไตล์แบบไม่โชว์แต่เอาชัวร์ไม่เคยโวยวายไม่เคยตะโกนกดดันเพื่อนว่าเฮ้ยส่งบอลมาส่งบอลมาทุกคนนับถือทีมมากเอาง่ายๆนะ แค่ทีมมองมาที่คุณเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเลยน้องๆในทีมก็พร้อมที่จะจัดไปส่งบอลให้แล้วครับและในสนามเขาเป็นไงเนี่ยนอกสนามเทพยิ่งกว่าใครวันเกิดใครแต่งงานใครมีลูกทีมจะส่งข้อความดีๆอบอุ่นอบอุ่นมาเป็นคนแรกๆเสมอคนที่2ครับมานูจิโนบลีนักบาสจากอาร์เจนตินาที่เก่งที่สุดตอนนี้เป็นกัปตันทีมของซานแอนโตนิโอนะครับเล่าช็อตเด็ดที่ประทับใจที่สุดฮะโอ้มีวันหนึ่งผมเล่นห่วยแตกผมทำให้ทีมแพ้ผมอยากจะขุดหลุมในคอร์ตบาสแล้วก็ฝังตัวเองผมไม่อยากจะเจอหน้าใคร พอกลับมาที่ห้องผมล็อกห้องแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์
I didn't want to talk to anybody, so I turned the phone off,
ดัง ผมไม่รับ ดังอีกรับแล้วก็วางมันซะ
and the
ครั้งที่
hotel room started to ring.
3รับแล้ววางอีกครั้งที่ 4ทนไม่ไหวแล้วถอดปลั๊กทิ้งเลย โอ้ลืมไป มันมีอีกเครื่องในห้องน้ำปรากฏว่าทิมโทรมาครับแล้วก็บอกว่าเพื่อนรักเป็นไง ไปกินข้าวกันนะเราคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงทีมทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเยอะเพราะเขาพยายามโทรมา 4 5 6 รอบเขาจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้คุณรู้สึกดีและที่สำคัญเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับผมคนเดียวแต่ทีมทำกับทุกคนในทีม และก็สุดท้ายเครก พอปโปวิชครับคุมทีมมา 20 ปีชนะมากกว่า 1,000 เกมบอกว่าทีมคือสุดยอดผู้เล่น หลายครั้งผมด่าลูกทีมแบบไม่ปราณีแต่เขาไม่เถียงไม่ฟ้องเจ้าของไม่รวมหัวกับเพื่อนประท้วง เขาเคารพในตัวโค้ชเขาปล่อยให้ผมทำหน้าที่เป็นโค้ช และนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเป็นหนี้ทีมมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมสามารถก้มหน้ารับคำติจากโค้ชได้ ผู้เล่นคนอื่นๆก็หุบปากไปได้เลย แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ของทิม ซึ่งท่านทั้งสองก็ได้จากพวกเราไปแล้ว ผมอยากบอกให้พวกท่านภูมิใจว่าผู้ชายคนนี้ที่ชื่อทิมดันเคนความดังความรวยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเลย 19 ปีก่อนดียังไง วันนี้ก็ดีเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง